สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์บริการ ISAC จะมาแนะนำอุปกรณ์ Headset เหมาะสำหรับพนักงาน call center หรือท่านที่ต้องใช้โทรศัพท์ตลอดทั้งวัน อุปกรณ์หูฟัง Headset รุ่น Jabra GN 2000 ใช้ร่วมกับอุปกรณ์แปลสัญญาณ GN 1200 สามารถใช้งานได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Analog Digital หรือ IP นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ ตัวแปลงสัญญาณ GN 2000 นะ GN 1200 นะคะ ก็จะมีปุ่มปรับสัญญาณให้เหมาะสมในแต่ละรุ่นของโทรศัพท์นะคะ ซึ่งจะมีรายละเอียดบอกตามนี้นะคะ ค่ะ เรามาลองมาดูวิธีการใช้งานกันดูนะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็ไม่ยากค่ะ ใส่ชุดอุปกรณ์หูฟัง headset ปรับไมค์ให้เหมาะสมนะคะ เสียบเข้ากับตัวแปลสัญญาณ GN 1200 นะคะ เข้าแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็เสียบเข้าตัวเครื่องโทรศัพท์นะคะ นี่ก็จะเป็นหัวเครื่อง IP รุ่นที่รองรับอุปกรณ์ headset อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถเสียบแล้วใช้งานได้เลยนะคะ สังเกตได้ที่ หัวเครื่องจะมี หูฟังแบบนี้นะคะ ปุ่มนี้นะคะ ก็จะสามารถโทรออกโทรเข้าได้ที่ปุ่มนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ เสียบ อุปกรณ์หูฟัง headset เข้าที่ช่องนี้นะคะ ค่ะ แค่นี้ก็จะสามารถใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราลองมาโทรเข้ากันดูค่ะ ค่ะ นี่ก็มีสายเข้ามานะคะ เราก็สามารถกดปุ่มนี้เพื่อรับสายได้เลยนะคะ ค่ะ แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ ก็สามารถช่วยเพิ่มความสะดวกให้ท่านได้มากนะคะ ท่านที่สนใจนะคะ ขอเชิญมาทดสอบดูสินค้าได้ที่ศูนย์บริการ ISAC อยู่ที่ซีคอนบางแคชั้น 3 โซน IT ห้อง IT 37 ค่ะ ขอบคุณค่ะ